กรรมการเงินคนมีกากบาทกลางฝ่ามือห้ามทำห้าสิ่งนี้ การเงินตกต่ำเป็นหนี้ชั่วชีวิต เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นถูกเชื่อกันว่าเป็นคนมีบุญญาธิการเป็นเทพเทวดาลงมาจุติเพื่อสร้างสมบารมีสร้างคุณงามความดีในโลกใบนี้แต่ทว่าทำไมชีวิตของท่านจึงยังตกอับชีวิตจึงยังลำบาก พระพุทธเจ้านั้นได้สอนเอาไว้ว่าคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามก็ล้วนแล้วแต่มีผลกรรมที่ตนเองได้สร้างสมมาแต่อดีตด้วยเหตุนี้จึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเทพเทวดาลงมาจุติเป็นคนที่เป็นมีบุญญาธิการก็ตามแต่กรรมไม่ดีในอดีตชาติของท่านนั้นก็ยังติดตามมาเพื่อให้ท่านได้รับผลกรรมและได้ใช้กรรมใช้เวรนั้นให้หมดและคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมักจะมีผลกรรมหรือปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของท่านในชาตินี้ก็คือ หนึ่ง มักจะทำความดีกับคนไม่ขึ้นทำดีกับไม่ได้ดีทำดีกับคนอื่นสักเท่าใดเขาก็ไม่เห็นหัวเรา สอง ท่านมักจะมีปัญหาด้านการเงินการทองขาดมืออยู่ตลอดถึงแม้จะทำการทำงานและทำงานหนักหาเงินได้เยอะสักเท่าไรก็ตาม บางครั้งเงินเหล่านั้นก็ไม่พอใช้ไม่พอใช้จ่ายเลยมักจะมีแต่ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของท่านจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากจนถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินเลยก็ตาม สาม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมักจะเป็นคนใจร้อนโมโหง่ายมักจะไม่มีเหตุผลในบางครั้งซึ่งเมื่อมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามากระทบจิตใจก็ทำให้จิตใจต้องร้อนวูบวาบความโมโหเกิดขึ้นขาดสติในการดำเนินชีวิต และด้วยปัญหาด้านการเงินเป็นหนึ่งในผลกรรมที่ตามติดมาเพื่อให้ท่านได้รับผลกรรมและต้องชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมในเรื่องการเงินเหล่านี้ตามบุพกรรมหนักเบาที่ท่านเคยสร้างเอาไว้ ดังนั้นถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทางครูบาอาจารย์หมอดูทั้งหลายนั้นได้เตือนเอาไว้ว่าอย่าได้พลาดพลั้งทำห้าสิ่งต่อไปนี้เพราะจะทำให้การเงินของท่านนั้นตกต่ำจะเป็นหนี้เป็นสินตลอดชีวิตไม่ว่าท่านจะจับอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกินจะมีสิ่งฉุดรั้งมนต์ดำมืดคอยทำให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำและมีแต่โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนในชีวิตเพราะห้าสิ่งต่อไปนี้เปรียบเสมือนนรกที่เผาการเงินของท่านและกัดกร่อนชีวิตของท่านให้จมอยู่กับพื้นไม่ขึ้นไม่เกินซึ่งห้าอย่างที่ครูบาอาจารย์ย้ำเตือนห้ามทำได้แก่ หนึ่ง ห้ามคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นพูดไม่ดีกับพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นการตะคอกเสียงใส่ท่านพูดลับหลังหรือว่าบ่นพ่อแม่ตัวเองไม่ว่าพ่อแม่จะขัดใจหรือไม่ได้ดังใจของท่านก็ตามแต่ท่านก็อย่าได้ตะคอกเสียงใส่พ่อแม่หรือด่าทอท่านพูดอะไรไม่ดีกับท่านเพราะบุพการีของท่านนั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับท่านมากถ้าท่านหลงพูดไม่ดีกับท่านหรือด่าทอท่านชีวิตของท่านนั้นจะตกต่ำไปตลอดกาลจะไม่มีเงินมีทองและเป็นหนี้เป็นสินและถูกผีสางนางร้ายเจ้ากรรมนายเวรสาปแช่งให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำข้อที่สองคือห้ามคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือปลูกต้นไม้หรือดอกไม้ทุกชนิดที่มีหนามเอาไว้หน้าบ้านเพราะจะทำให้สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลออกไปจากชีวิตท่านและยังจะคอยทิ่มแทงกระเป๋าเงินของท่านให้รั่วไหลซึ่งเป็นเหตุให้ท่านเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ไม่ว่าท่านจะหาเงินมาได้มากสักเท่าไรท่านก็จะมีเหตุปัจจัยให้ท่านต้องจับจ่ายใช้สอยเงินจนทำให้ท่านลำบากยากเย็นในที่สุดนี่ก็อีกอย่างหนึ่งการปลูกดอกไม้หรือต้นไม้ที่มีหนามไว้หน้าบ้านนั้นยังจะเปรียบเสมือนเสี้ยนหนามที่ทำให้ท่านมีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพไม่แข็งแรงอีกด้วยข้อที่สามห้ามเอากระเป๋าตังของท่านไว้ในที่ต่ำหรือไว้ในที่ที่สกปรกอย่างเด็ดขาดอย่างเช่นใต้เตียงหรือหลายๆที่ในบ้านของท่านหรือที่ที่คนจะพลาดพลั้งไปเหยียบได้ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำห้ามไว้ก็เพราะว่าเงินหรือกระเป๋าเงินของท่านนั้นเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเพราะว่าเงินนั้นทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นทำให้ชีวิตของท่านสะดวกสบายและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตของท่านได้เพราะฉะนั้นเงินจึงเปรียบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อำนวยผลทำให้ชีวิตของท่านได้ดีไม่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตท่านจึงควรรักษากระเป๋าเงินของท่านให้ดีเอาไว้ในที่สูงเอาไว้ในที่ที่เหมาะสมและอย่าได้พลาดพลั้งให้ใครตีหรือลงโยนกระเป๋าของท่านทิ้งจะทำให้เงินออกไปจากชีวิตของท่านและท่านจะเป็นหนี้เป็นสินตลอดชีวิตและเงินทองมักจะขาดมือขาดเท้าอยู่ตลอดเวลา สี่ ห้ามรับประทานอาหารในงานศพที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของตัวเองแต่ยังไงก็ตามท่านก็สามารถรับประทานอาหารได้หลังจากที่บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเย็นซึ่งหมายความว่าหลังจากที่ศพได้เคลื่อนย้ายออกไปทำพิธีทางศาสนาเสร็จแล้วแต่ถ้าศพยังอยู่ในบ้านอยู่เตือนเด็ดขาดคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นห้ามรับประทานอาหารเด็ดขาดจะทำให้ท่านทำมาหากินไม่ขึ้นทำอะไรก็มักจะเป็นหนี้เป็นสิน และมักมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านของท่าน จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง ตัวท่านเองก็คนใกล้ตัวของท่านก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ท่านสุขภาพไม่ดีอีกด้วย มักจะมีโรคภัยไข้เจ็บ หรือสิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลเกิดขึ้นในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจงระมัดระวังไว้ให้ดี ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าห้ามสาปแช่งคนอื่น ห้ามพูดไม่ดีติฉินนินทาต่อคนอื่น เพราะเนื่องจากว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้มีบุญสูง เป็นเทวดาลงมาเกิด ท่านจะให้บุญเก่าของท่านส่งผล ให้บารมีเดิมของท่านส่งผลต่อชีวิต ท่านก็ต้องอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ทำตนให้อยู่ในศีลสมาธิภาวนาสะสมบุญอยู่เสมอ แล้วบุญเก่าบารมีเดิมที่ท่านเคยสร้างสมมาแต่อดีตชาตินั้น ก็จะช่วยเชิดชูจะส่งผลต่อชีวิตของท่าน ให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทอง และประสบผลสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักติฉินนินทายังด่าทอคนอื่นอยู่เสมอ ใช้วาจาสร้างปัญหาต่อคนอื่น บุญเก่าบารมีที่ท่านเคยสร้างสมมาในอดีตชาติก็จะไม่ส่งผล และชีวิตของท่านก็จะตกต่ำ เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เมื่อจะดีก็ดีกว่าคนอื่น เมื่อจะชั่วหรือเมื่อจะตกต่ำนั้น ก็มักจะตกต่ำกว่าคนอื่นกว่าคนทั่วไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็จงระมัดระวังตัวเองอย่าได้พลาดพลั้งสาปแช่งคนอื่น เพราะคำสาปแช่งที่ท่านพูดให้คนอื่นนั้น จะย้อนกลับมาเป็นการสาปแช่งตัวท่านเอง ในเมื่อเป็นแบบนั้นชีวิตของท่านในชาตินี้ก็จะไม่ขึ้นไม่เกินและจะตกต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วจงระมัดระวังด้วยข้อห้ามห้าประการนี้ เป็นคำเตือนจากครูบาอาจารย์และหมอดูทั้งหลายที่นิมิตเห็น ซึ่งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรทำ ชีวิตของท่านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองและมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่ถ้าท่านมักจะทำห้าอย่างนี้ก็เป็นอาจิน ชีวิตของท่านนั้นก็จะมีแต่ตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกิน แต่ยังไงก็ตาม ถ้าท่านหลงผิดเคยทำสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้ท่านลดละอย่าได้ทำอีก เพราะชีวิตของท่านนั้นจะมีแต่ตกต่ำ จงหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้และชีวิตของท่านจะดีขึ้น ท่านจะร่ำรวยมีเงินมีทองกลายเป็นเศรษฐี เพราะบุญเก่าบารมีเดิมจะช่วยส่งผล บุญของแต่ละคนที่สะสมมานั้นมีมากน้อยต่างกัน เมื่อเราทำบุญทุกๆครั้ง บุญของเราก็จะสะสมไว้ตัดสินทางเดินในชีวิตหลังความตาย ดังนั้นคนที่เกิดมาในชาติตระกูลดีฐานะดี หน้าตาผิวพรรณดี ถือว่าเขาทำบุญมาดี จึงมีพื้นฐานดีที่เรียกว่าบุญและกรรมตัดสินให้เป็นเรา จงอย่าเอาตนไปเปรียบกับคนอื่นที่เห็นว่าเขาชั่วแต่ทำไมรวยชีวิตมีความสุขก็เพราะเขาสั่งบุญไว้เยอะเมื่อชาติที่แล้วบุญเขายังใช้ไม่หมดนั่นเองให้หันมามองตัวเองอย่าเปรียบเทียบคนอื่นจงแก้ที่ตัวเองเราสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้ดีได้ด้วยตัวเรา แก้ได้โดยวิธีการสร้างบุญให้มากและไม่สร้างกรรมเพิ่มบุญของคุณต้องเติมเรื่อยๆมิฉะนั้นหลังจากความตายคุณจะไม่เหลือบุญใดๆเลยคนเราไม่รู้วันตายเกิดปุ๊บปั๊บขึ้นมาฉะนั้นจงอย่าประมาท การจะสะสมบุญบารมีให้มากพอก็คือต้องรักษาศีล การรักษาศีลคือการทำบุญทางลัดที่ได้บุญอย่างมากมายมหาศาลเป็นวิธีที่รวดเร็วและได้บุญมากที่สุดเพียงแค่คุณต่อศีลทุกวันก่อนนอนเพียงแค่ทุกๆวันคุณพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิดจนติดเป็นนิสัยรู้จักให้อภัยกตัญญูต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดมันให้ทานทำบุญตามกำลังทรัพย์เท่าที่คุณทำได้เท่านี้ผลของบุญก็จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ